สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะพา มาแชร์นะครับ มาแชร์เทคนิค การ debug โปรแกรมเนาะเวลา เอ๊ะทำไม insert ไม่เข้า ทำไมอัปเดตไม่ขึ้น อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาเบื้องต้นเลยนะครับ มาดูกันว่าที่ผมเจอมามันมีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมวางยาตัวเองไว้นะ ปกติมันจะเป็นชื่อ แค่นี้นะครับ หุ้นปันผลนะครับ ไม่มีเลข 2 นะครับ ในตารางนะครับ นี่ครับหุ้นปันผลเฉยๆ ผมก็จะมาวางยาตัวเองเพื่อให้มันเกิดบั๊ก นี่นะครับ เพื่อเป็นกรณีตัวอย่างเนาะ เปิด เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ปกติโค้ดผมก็จะประมาณนี้ ลอง insert ดูนะครับ insert <laughs> วางยามันก็ไม่เข้าดีใช่ไหม เอาอะไร AA อ่ะ ราคา 2 วันที่ 2 ด้วย insert เลยนะครับ ปึ้ง มา refresh ดู AA AA ถ้าเราเขียนโค้ด เออ ทำไม AA insert ไม่เข้าอะอะไรเงี้ยนะครับ คือถ้าเป็นมือใหม่นี่จะงงมาก ก็จะเที่ยวอ่ะ add ใหม่อยู่นั่นแหละ แต่วิธีที่เราจะ debug นะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชัน echo นี้นะครับ เรา คิดอะไรไม่ออกเรา echo ดูตัวแปรมันนะครับ ถ้าเป็น JavaScript ก็ alert เนาะ อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมไม่ใช้ header location <laughs> ปกติผมก็ ถ้าได้ alert แจ้งลูกค้าว่า บันทึกสำเร็จอะไรเงี้ย เดี๋ยวใส่ไปเลยแล้วกันนะครับ ผมก็มักจะใช้ echo แบบนี้นะครับ เราก็จะ alert ตรงนี้นะครับ ALERT alert อย่างนี้ นี่นะครับ บันทึกสำเร็จอะไรเงี้ยนะครับ บันทึกสำเร็จ แล้ว ครับ แต่ที่จริงนะครับ ระบบจริงๆมันต้องเขียนว่า ถ้าบันทึกสำเร็จให้ขึ้นอันนี้ ถ้าบันทึกไม่สำเร็จ ให้ทำอะไรก็ว่าไป แต่นี้ คือผมเขียน คือมั่นใจในโค้ดตัวเองนะครับ <laughs> ผมก็เลยไม่มีเช็คอีกรอบนะ เพื่อให้โค้ดมันสั้นนะ ซึ่งปกติที่ผ่านมามันก็ไม่มีปัญหานะ ก็ไม่ต้องเช็คก็ได้ ถ้าข้อมูลไม่ อันนั้นจริงๆนะครับ อย่างเช่นราคา แล้วลูกค้า แทนที่จะป้อนตัวเลขไปป้อน เป็นตัวหนังสืออะไรเงี้ย มันก็จะ ผิดเพี้ยนนะครับ แต่อันนี้มันมีระบบเช็คก่อนแล้วเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องมา recheck นะเขาเรียก recheck นะ นี่นะครับปกติโค้ดผมก็จะประมาณนี้เนาะ ผมก็มักจะใช้ JavaScript alert บอก แจ้งผู้ใช้ว่าบันทึกเสร็จแล้วนะ อะไรเงี้ยนะครับ ลองอีกที รอบนี้มันก็จะมี alert นะครับ นี่ผม test ให้ดูเนาะ ปึ๊บ บันทึกเสร็จแล้วครับ แต่บันทึกเสร็จแล้วมันไม่เข้านะครับ เพราะว่า เราได้วางยาตัวเองไว้ตรงนี้ มันก็จะไม่เข้า เราก็ต้องมาเช็คนะครับ แต่ปกติ เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกเนาะ เพื่อที่ว่า มันจะได้ ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ อันนี้ ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ผมก็จะใช้ echo ตัวแปรดูนะครับ ตัวแปรเนี้ย พยายามเก็บตัวแปรไว้ เพื่อที่เราจะมาเรียกดูอย่างนี้ได้นะครับ echo เสร็จ แสดงผลคำสั่ง SQL แล้วก็ตามด้วย exit นะครับ ก็คือออกไปเลยนะครับ เพื่อที่เราจะดูค่าพวกนี้ว่ามันถูกต้องไหม ลอง insert อีกรอบ ช้าหน่อยหนึ่งนะครับ ทนฟังนิดนึงเนาะ แต่ถ้าใครรู้แล้วก็ข้ามไปเลยนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่า เอ๊ะ echo debug เหมือนกันไหม เหมือนที่เรา debug ไหมอะไรเงี้ย หรือว่ามันมีวิธีที่ดีกว่าก็บอกผมด้วยนะครับ ลองดูนะครับ insert นะครับ นี่ พอเรา echo ตรงนี้แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ มันก็จะไม่ทำงาน บรรทัดข้างล่างนี้มันก็จะไม่ทำงานเนาะ เราก็จะได้ค่า SQL มา เราก็มาเช็คมาดู ถ้าไม่แน่ใจเราก็คัดลอกนะครับ เข้ามาวางใน เนี่ย SQL เนี่ยครับ แล้วก็เทสดูนะครับ ปุ๊บ เนี่ย ปกติที่จริงมันต้องมี Error บอกเราตรงนี้นะ แต่ในกรณีที่มันไม่มีแบบนี้ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันไม่มี เดี๋ยวค่อยไปหาสาเหตุ มันก็จะบอกนะครับ Table หุ้นปันผล2ไม่มี ไม่เจอ ไม่รู้ เราก็จะได้รู้ เอ๊ะหุ้นปันผลเราก็จะได้รู้นะครับว่า ตารางมันไม่ถูกต้อง หลังจากเราแก้เสร็จ เราก็ สามารถอัปเดตเข้าไปได้ เดี๋ยวผมแก้ตรงนี้เลยแล้วกัน แก้ตรงนั้นมันก็ได้อยู่แล้วนะ ก็แค่นี้นะครับ นี่ก็เป็น วิธี debug เนาะบางทีก็จะเนี่ย ชื่อตารางผิด บางทีเขียน insert ผิด รูปแบบอะไรผิดอะไรสักอย่างมันก็ผิดนะครับ ชื่อ field ผิด หรือว่าบางที ตัวแปรใส่ชื่อตัวแปรผิด มันก็ไม่มีค่าบางอันค่าว่างค่าอะไรเข้าไปนะครับ เราก็ต้องเช็คตรงนี้นะครับ แล้วไอ้ที่สำคัญก็คือตรงฟันเดี่ยวฟันคู่อะไรนี่นะครับ ที่จริงอ่ะ มันไม่ต้องจุดแล้วก็ตามด้วยนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเก็บค่าตัวแปรมาแล้ว แต่ผมก็ติดนิสัยมาตั้งแต่นั้นนะที่จริงอ่ะ แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ เฮ้ย string ด้วย string name เท่ากับเนี่ยฟันเดี่ยว string name เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ดูง่ายกว่า นี่อย่างนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ โค้ดเราก็จะสั้นลง ก็ดูง่ายด้วยนะ name เท่ากับ string name price เท่ากับ string price ปันผลเท่ากับ string ปันผล date เท่ากับ date xd อะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะสั้นนะครับ มาลองดูนะครับ refresh อีกทีหนึ่ง มันก็จะ ได้เหมือนเดิมเลยครับ <laughs> ซึ่งโค้ดนี้เราก็เอาไป รันได้นะครับ นี่ก็จะเข้าไปในระบบนะครับ ส่วน อัปเดตก็เหมือนกันนะครับ ใช้แบบนี้ก็ได้ มันจะง่ายตรงนี้นะครับ เราก๊อปมาเลย ข้างบนแบบนี้ ด้านล่างเอาแบบนี้เหมือนกัน ปึ๊บนะครับ โค้ดเราจะสั้นลงไปเยอะเลยนะครับ นี่ แค่นี้เอง นี่ก็คือเป็นวิธีการ debug โปรแกรม ที่ผมใช้นะครับ ตรงไหนบางทีมันไม่ส่งค่าเหรอ มันไม่ส่งค่า มันเกิดจากตัวแปรรับเราผิด หรือว่า ตัวแปรที่ส่งมามันผิด อะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับ วิธีการ debug อันนี้แนะนำวิธี debug ตอน เรียกว่าตอนจะ insert จะอัปเดตเนาะเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ใจความสำคัญก็คือเราก็จะแสดงคำสั่ง SQL ขึ้นมาดูว่ามันให้ค่าอะไรเนี่ยก็เช็คดู ซึ่งเราก็ต้องเขียนถูกด้วยนะครับคำสั่ง insert มันมีรูปแบบแบบนี้ซึ่งผมเนี่ยก็จะแปลกหน่อย ซึ่งอธิบายไว้ EP 1 แล้วนะครับ เทคนิค EP 1 นะครับ insert update ซึ่งเป็นรูปแบบนี่แหละ <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาครับ ก็ประมาณนี้เนาะพอเรา echo เรียบร้อยเสร็จมันออกมาถูกต้อง เราไป run ไป test แล้วเราก็ปิดเดี๋ยว เราก็ปิดไว้นะครับจึ๊บทีนี้เราก็ไปทำงานได้ปกตินะครับ run ต่อไปเลยขี้เกียจกรอกใหม่นะครับบันทึกเสร็จแล้วครับ แล้วก็ให้มันเด้งกลับมาหน้านี้ทำไมต้องเด้งกลับมาหน้านี้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมอธิบายต่อในคลิปหน้าเนาะทำไมต้องมีโค้ดนี้เพื่อที่จะเด้งกลับคืนไป ถ้าเราไม่เด้งมันจะเป็นอะไรไหมเดี๋ยวผมมาอธิบายเทคนิคในคลิปหน้านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทนฟังนิดนึงเนาะขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ